ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวคนอ่านข่าว TRNTV สวัสดีครับ เรื่องราวในคลิปวิดีโอนี้นั้นจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโลกของเราครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคำทำนายแต่ว่าเป็นการทำนายเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองณปัจจุบันด้วยครับ คนอ่านข่าวเชื่อว่าถ้าหากทุกท่านรับฟังจนจบแล้วจะต้องรู้สึกขนลุกไปตามกันเพราะว่าคำทำนายนี้นั้น มีความเกี่ยวข้องกันกับสถานการณ์ณปัจจุบันด้วยครับ ซึ่งแน่นอนเหมือนเดิมเช่นเคยครับเรื่องราวของคำทำนายและความเชื่อนั้นกรุณาตั้งสติและใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังจนจบด้วยครับด้วยความห่วงใยจากคนอ่านข่าว และไหนๆก็เข้ามาแล้วกรุณาช่วยกดไลค์กดติดตามรวมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อให้ได้รับทราบเรื่องราวดีๆข่าวสารใหม่ๆที่น่าประทับใจได้ทุกๆวันครับ ขอเชิญรับฟังกันได้เลยครับ ย้อนรอยคำทำนายนอสตราดามุสเมืองไทยได้เคยทำนายเอาไว้ครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วว่าดวงโลกเกิดสงครามโลกครั้งที่สามแน่ๆหมอดูดังได้ฟันธงว่าดวงโลกตกภพวินาศเกิดสงครามโลกครั้งที่สามยาวนาน สี่ถึงห้า ปี เห็นชัดว่าเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนขั้วมหาอำนาจโลกปลุกชนวนสงคราม นายโสรจะนวลอยู่ซึ่งเป็นหมอดูชื่อดังฉายาว่านอสตราดามุสเมืองไทย ได้ทำนายดวงโลกว่าค่อนข้างแน่นอนที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามซึ่งสงครามครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายและจะกินระยะเวลายาวนานไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า ปี นับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากขณะนี้เพราะว่าด้วยอิทธิพลของดวงดาวได้ส่งผลทุกอย่างที่เมื่อถึงเวลาแล้วจะต้องเกิดสงครามขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงได้ยาก แม้นดูเหมือนว่าสามารถเจรจาได้ แต่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ต่างๆที่ไม่อาจคาดคิด จนเป็นสงครามขนาดใหญ่อีกครั้งของประวัติศาสตร์โลก ที่มาจากประเทศซีเรียรัสเซียสหรัฐอเมริกาตะวันออกกลาง เช่นอิหร่านแถบเอเชียก็คือจีนเกาหลีเหนือไต้หวัน ซึ่งไม่น่าจะมีไต้หวันเข้ามาร่วมสงครามแต่ว่าในดวงดาวนั้นมีด้วย ทุกอย่างจะเห็นชัดเจนในเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน ประเทศใดไปอยู่พวกไหนเป็นจุดที่ถึงเวลาของจริง เกิดความขัดแย้งหนักมากขึ้นอย่างจบไม่ได้ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นไปตามดวงดาว โลกคุมประเทศใหญ่ๆดาวพฤหัสย้ายอยู่ในราศีตุลในลัคนาราศีพฤษภ ของดวงโลกตกภพอริ เล็งดาวมฤตยูในราศีเมษเป็นพินาศกับดวงโลก รวมทั้งดาวราหูเล็งตั้งฉากดาวมฤตยู ดาวพฤหัสเล็งดาวมฤตยูเป็นวินาศกับลัคนาโลก ดาวเสาร์เคลื่อนมาอยู่ในราศีธนู เมื่อดวงดาวใหญ่ๆมาพร้อมกันเล็งหักศอกสามเหลี่ยม ซึ่งก็ยังไม่ได้มีครั้งใดเข้าล็อกขนาดนี้จะต้องเกิดรุนแรงมากๆยังใช้เวลายาวนานเกิดแบบต่อเนื่องใหญ่ขึ้นแบบเรื่อยๆกว่าจะดีขึ้นนั้นอะไรต่างๆก็จะเสียหายน่ากลัวทุกอย่างจะพังย่อยยับเหมือนกับในหนัง ซึ่งท่าทีประเทศต่างๆที่แสดงออกมานั้นดูเหมือนว่าจะจบแต่ก็จะต้องเกิดขึ้นเพราะว่าเรื่องของผลประโยชน์จะเห็นว่ามีการคุกคามมาอย่างต่อเนื่องจนในขณะนี้เป็นจุดที่ยอมรับกันไม่ได้ จะไปเลื่อนเปลี่ยนแปลงไม่ได้ อย่างไรก็มีสงครามโลกครั้งที่สามเป็นครั้งสุดท้ายที่มาสร้างความเสียหายร้ายแรงกว่าทุกครั้ง ไม่ได้สู้กันด้วยกำลังต่างมีอาวุธที่ร้ายแรงขึ้นกว่าทุกๆรอบ ทำให้คนนั้นเสียชีวิตจำนวนมากมาย น่าสงสารพลเมืองตาดำๆ ถึงเวลาแล้วจะหยุดไม่ได้เหมือนไฟลามทุ่ง จะเป็นสงครามแบบเต็มรูปแบบ นายโสรจะได้กล่าวต่ออีกว่าสงครามโลกครั้งที่สามไม่เหมือนสงครามสองครั้งที่ผ่านมาครั้งนี้นั้นไม่มีเหตุการณ์ยกทัพขนาดใหญ่ ซึ่งดูเหมือนว่าอาจไม่ร้ายแรงแต่ว่าการใช้อาวุธจะรุนแรงขึ้นประเทศพังพินาศหมดยิ่งกว่าส่งทหารไปรบที่ใช้เวลาตระเตรียมทันแต่ว่าครั้งนี้ไม่สามารถป้องกันได้เป็นสงครามนิวเคลียร์ การโจมตีแต่ละครั้งใช้เวลาสั้นๆได้ผลรุนแรงมากกว่าสงครามสองครั้ง ซึ่งในที่สุดแล้วจะหยุดลงไปได้เพราะว่ามีความเสียหายเกินครึ่งโลก ทวีปใหญ่ที่ประเทศสวยงามกลายเป็นเถ้าถ่านสงครามในครั้งนี้ไม่มีใครชนะหรือแพ้มีแต่ความพินาศซึ่งเป็นดวงโลก และส่งผลลามไปทุกประเทศ อาหารขาดแคลนโรคภัยไข้เจ็บโรคระบาดพืชผลการเกษตรเสียหายลามไปทั่วโลกเพราะการตัดสินใจที่ผิดพลาดของมหาอำนาจ ดวงโลกนั้นมีผลกระทบต่อประเทศไทยและรัฐบาลไทยด้วย การวางตัวเป็นกลางคงทำไม่ได้ อาจว่าเป็นทางผ่านให้กับประเทศที่เข้าร่วมสงครามด้วย และให้อาหารเสบียงต่างๆเพราะว่าประเทศที่เป็นมหาอำนาจนั้นในเอเชียจะไปเข้าร่วมสงครามโลกครั้งนี้ ยังส่งผลทางการเมืองภายในประเทศไทยด้วย จะขัดแย้งหนักขึ้นมาแบบเรื่อยๆ รวมไปถึงเกิดอะไรที่แปลกมาก โดยจากช่วงนี้ไปเกิดอะไรขึ้นแบบได้รวดเร็วนายกรัฐมนตรีจะต้องระวัง ในเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป จะเกิดความขัดแย้งรุนแรงขึ้นอย่างมากหยุดไม่อยู่ดังนั้นอย่าตัดสินใจอะไรที่ผิดพลาดเพราะผลกระทบจากสงครามส่งผลมาถึงรัฐบาลและความเป็นอยู่ของคนไทยด้วย โดยเฉพาะโครงการขนาดใหญ่ด้านเศรษฐกิจที่วางแผนไว้แบบสวยหรูจะต้องหยุดชะงักลง ซึ่งถ้าหากว่าฟังจากตามที่อาจารย์ได้กล่าวเอาไว้ ก็เป็นไปได้ครับว่าสงครามโลกครั้งที่สามที่ว่ามานี้นั่นก็คือ นอสตราดามุสเมืองไทยได้กล่าวทิ้งท้ายด้วยครับว่าการพยากรณ์นี้นั้นแม้จะมีคำทำนายที่ค่อนข้างจะร้ายแรงแต่ว่าจะขอเตือนเหมือนกับปีก่อนๆว่าเราอย่าหลงเชื่อจนไปงมงายเพราะว่าวิชาโหราศาสตร์นั้นเป็นเพียงทฤษฎีที่กำหนดขึ้นเพื่อใช้เป็นหลักในการให้คำพยากรณ์ ทุกๆท่านครับดังที่เขาได้บอกไว้ถ้ายังไงก็ถือว่ารับฟังเอาไว้เพื่อเป็นการเตรียมตัวและเพื่อเป็นการตั้งสติให้ใช้ชีวิตบนความไม่ประมาทครับเพราะว่าถ้าหากว่าเราลองดูสถานการณ์ณปัจจุบันนี้แล้ว ก็อดคิดไม่ได้เลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวคำทำนายนี้ ทุกท่านครับท่านคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องราวคำทำนายนี้บวกกับสถานการณ์ณปัจจุบันลองคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันดูนะครับครอบครัวคนอ่านข่าวทุกท่าน ลำดับถัดไปนั้นขอเชิญรับฟังให้จบเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกันครับ อุบัติเหตุที่แปลกๆและยิ่งใหญ่ยังไม่จบ ภาพดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์พระเสาร์จรเจ็ดเดินอยู่ในราศีมังกร หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงพระศุกร์ดวงเดิมหก และเล็งพระจันทร์ดวงเดิมสอง พระราหูจรแปด เดินในราศีพฤษภ ทักษากำเนิดเมือง ภูมิอาทิตย์อายุเมืองย่างสองร้อยสี่สิบปี ตกภูมิเสา ในฐานะโหรที่พอจะรู้อะไรล่วงหน้าเราๆบ้าง ชักจะเริ่มคุ้นเคยแต่ว่าสิ่งที่แอบกลัวอยู่ในใจแทนกลับว่าเป็นเรื่องอุบัติเหตุใหญ่จากไฟควันระเบิดแก๊ส ที่จะแรงแบบต่อเนื่อง เป็นที่น่าหวาดเสียวเพียงแต่ว่าจะเกิดเมื่อใดที่ไหนกับใครเท่านั้น สิ่งที่จะบอกต่อไปนี้ดูจะเหมือนข่าวร้ายเพราะว่าผู้เขียนเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วจะเป็นเพียงหนังตัวอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ขอให้เริ่มกาดสูงๆเตรียมการไว้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เพื่อที่ว่าอย่างน้อยเกิดแล้วจะได้ไม่แปลกใจ อันเกิดจากเกณฑ์ทางโหรที่ซ้ำซ้อน ด้านร้ายนี้นั่นก็คือ เกณฑ์อุบัติเหตุตามคำประพันธ์ของหลวงวิสารดลุนกรครูโหรผู้ล่วงลับบอก ให้เกรงไฟ พระเสาร์จรเจ็ดเดินอยู่ในราศีมังกรภพที่สิบดวงเมือง เมื่อเกิดเหตุแล้วและที่จะเกิด ก็กระทบเรื่องเศรษฐกิจ พ่วงด้วยดารานักร้องคนดัง นางพระยาหญิงงามเด่น ผลกระทบนี้และที่จะเกิด ยังเกิดโดยตรงกับชาวบ้านธรรมดาอีกด้วย เกณฑ์อุบัติเหตุไฟที่สอง มีแนวโน้มว่าจะเกิดเหตุร้ายตามโฉลกก็คือให้ระมัดระวังฟืนไฟในเมือง เกณฑ์ที่สามก็คือภัยหลากหลายชนิด น่าจะเกิดรอเกิดทั้งดินน้ำลมไฟสารเคมี น่าจะมีแผ่นดินไหวบางช่วงด้วย และนี่แหละครับทุกท่านก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับการทำนายดวงโลก ทุกท่านครับท่านฟังแล้วท่านรู้สึกอย่างไรกรุณาคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันด้วยนะครับ ใครที่จะบอกว่าเชื่อกรุณาบอกด้วยว่าเชื่อเพราะว่าอะไรส่วนใครที่บอกว่าไม่เชื่อกรุณาช่วยคอมเมนต์ต่อด้วยนะครับว่าไม่เชื่อเพราะว่าอะไร แล้วถ้าหากว่ามีคอมเมนต์ไหนความคิดเห็นใด ที่คนอ่านข่าวคนนี้ได้อ่านและก็ได้เล็งเห็นว่าความคิดเห็นของท่านจะมีประโยชน์แก่ครอบครัวคนอ่านข่าวท่านอื่นๆที่ได้มารับฟังกระผมจะขออนุญาตหยิบยกความคิดเห็นนั้นมานำเสนอให้กับครอบครัวคนอ่านข่าวท่านอื่นๆได้รับฟังกันนะครับจะถือเป็นเกียรติอย่างมากครับ ถ้ายังไงก็ช่วยคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันด้วยนะครับไม่แน่นะครับความคิดเห็นของท่านอาจจะได้รับการกดไลค์จากครอบครัวคนอ่านข่าวท่านอื่นๆเป็นอย่างมากครับ อย่าลืมแชร์เรื่องราวเหล่านี้ให้เพื่อนของเราได้รับทราบกันด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป TRNTV คนอ่านข่าวขอบพระคุณครับ